เพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
อืม
ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าอี10อย่างที่เขาเคยเขียนไว้เป็นยังไง แล้วเราจะมาดูว่าเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไงแล้วถ้าเราต้องเขียน10อย่าง ที่เป็นเด็กดีเวอร์ชันใหม่ของพวกเราจะเป็นยังไง ถ้าเราเป็นเด็กอะเราฟังประโยคเนี้ยรักษาธรรมเนียมมั่น
งง ธรรมเนียมอะไร
อะไรคือธรรมเนียมอะค่าธรรมเนียมเนี่ย
Argument and you doesn't act like a kid, you're gonna get deal, you're gonna get a whoop ass.
เออ <laughs> มึงใจเย็นๆมึงไปเถียงกับอีเด็กอายุ12มึงคือคนนั้นใช่ไหมทั้งหมดมันก็คือ acting ทั้งนั้นแหละ
ถูก
คิดว่าเราจริงกันแค่ไหนกันเชียว
ให้อยู่ในช่องเนี่ย
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เฮ้ยทุกคนน่าช็อกกันมาก <laughs> ตั้งสติกันก่อนอย่าเพิ่งช็อกนำคนดู
อืม
ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่จะออนวันเด็ก
อืม
เพราะงั้นก็ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าอะไรวะอะไรวะกูงง <laughs> ก็เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเด็กกันแต่ว่าเราไม่ได้มาพูดถึงว่าแบบ จะมีลูกหรืออะไรเราสองคนจะมีลูกด้วยกันอะไรก็ไม่ใช่อีดอก
มึงอุบาท
พักก่อน
บาปมาก
ก็คือแบบทุกมันแบบพอพูดถึงวันเด็กอะนอกจากคำขวัญวันเด็ก
ก็จะมี
ก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนแบบเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กอะอุ้ยมีแต่คำว่าเด็กเต็มไปหมดเลยอีดอก
ก็คิดวันเด็กมึง
ก็คือแบบอย่างเราอะก็จะได้ยินอีเพลงเนี้ยมาตั้งแต่เด็กก็คือเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
อืม
ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าอี10อย่างที่เขาเคยเขียนไว้เป็นยังไงแล้วเราจะมาดูว่าเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไงแล้วถ้าเราต้องเขียน10อย่าง ที่เป็นเด็กดีเวอร์ชันใหม่ของพวกเราจะเป็นยังไงอ่ะแต่เมื่อกี้สิ่งที่อย่างหนึ่งที่อยากจะเมาที่เราหน้าช็อกกันก็คือตอน
อืม
search เนื้อเพลงเว้ยว่า เด็กเอ๋ยเด็กดีเนื้อเพลงแรกที่ขึ้นมันขึ้นว่า
คือไม่ได้อ่านทั้งหมดอะแต่ว่าเห็นประโยคนึงที่มันเป็น verse หนึ่งแล้วแบบช็อกอะมันคือหากสงสัยไม้เรียวจะลงทัณฑ์อะ
มึง แบบไม่ใช่สิวะมึงเราไม่ได้โตมากับอะไรแบบนี้เข้าใจไหม
คือช็อกไม่ไหวช็อกแบบ
เด็กอะไรอะเด็กอะไรสงสัยไม่ลงมึงเขาต้องให้เด็กตั้งคำถามเขาต้องให้เด็กแบบกล้าถาม
คือไม่รู้เหมือนกันว่าด้านบนมันคืออะไรนะคือไม่ได้อ่านแล้วข้างล่างต่อไปก็ไม่ได้อ่านเพราะว่าแบบ
ช็อก
พยายามจะ search ไอ้นี่อยู่
เราพยายามจะ
ก็เลยแบบ มันก็เลยแบบเห็น
search เด็กดี10 ประการ
ผ่านๆแล้วก็แบบว่าเห็นประโยคเนี้ยแล้วแบบ ช็อกอะ
อืม
แล้วมันหันหลังกลับ ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าเรา search อย่างอื่นไปแล้วอย่างเงี้ย
อืมอ่ะ
แล้วถ้าจะ search ในอีอันเก่าก็จะอันเนี้ยก็จะหายก็ไม่ได้
เอามาดูกันนะจ๊ะเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน1นับถือศาสนาข้อ1มาก็แบบ
กู
ก็ไม่ได้จำเป็นปะวะ
ไม่ได้รู้สึกว่าศาสนามันจะเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าไงตัวแปรที่ทำให้คนเป็นคนดีหรือไม่ดีขนาดนั้นอะ
2รักษาธรรมเนียมมั่น ธรรมเนียมในที่นี้คืออะไรวะ
ไม่รู้อาจจะเป็นพวกแบบ
สิ่งที่แบบทำกันมานานๆเงี้ยหรอ
เออแต่ว่าสิ่งที่ทำกันมานานก็ไม่ใช่ว่าจะดี
ก็ไม่ได้แปลว่ามันดี มันยังมีความแบบ
ง
มาถ้าเราเป็นเด็กอะเราฟังประโยคเนี้ยรักษาธรรมเนียมมั่น
งง ธรรมเนียมอะไร
อะไรคือธรรมเนียมอะค่าธรรมเนียมเงี้ย
ธรรมเนียม ธรรมเนียมคืออะไร
เอออะไรคือธรรมเนียมอ่ะเรา
ธรรมเนียมคือสิ่งที่ทำ
แบบอย่างนี้หรือเปล่าแบบอุ้ยเมื่อกี้แบบ อีชื่ออะไรวะสมเกียรติแล้วกัน คุณครูสมเกียรตินั่งข้างหลังผมมามันตบ หัวผมมามันก็ธรรมเนียมเลยนะอย่างนี้เปล่า
ไม่แต่ว่าเวลาไปธนาคารแล้วแบบเขาขอให้จ่ายค่าธรรมเนียมแล้วเราบอกว่าไม่จ่ายเพราะว่าเราต้องการจะรักษาค่าธรรมเนียม
เออเพราะเราต้องรักษาธรรมเนียมมั่นมา
เออไม่จ่ายค่ะ
อย่างนี้ด้วยนะ ไม่จ่ายเพราะว่ารักษาธรรมเนียมมั่น
เออ <chuckles>
<laughs> มึงแย่มาก สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ ก็
มันก็ได้แต่ครึ่งหนึ่งก็เฉยๆ
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาฟังของกูละกัน
คือ รู้สึกว่าอะการเชื่อกับการตั้งคำถามอะ มันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน
มันต้องมาด้วยกันเราเชื่อได้แต่เราต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเชื่อได้ด้วย
ถูก แต่มันก็แบบว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งเดียวกันอีกทีหนึ่งนะ
สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
แล้วแต่สถานการณ์อะไม่รู้
มันก็ได้แหละมันก็ได้เพราะว่าอันเนี้ยมันดันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งที่ผู้ใหญ่เขียนให้เด็กอะคือผู้ใหญ่คาดหวังให้เด็กเป็นแบบนี้ซึ่งเอาจริงๆทุกอย่างอะที่แบบของวันนี้ที่เราจะพูดเองก็ตามมันก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราอยากให้แบบเราอยากปลูกฝังอะไรให้เด็กโตมาเป็นคนแบบไหนเขาก็อาจจะอยากปลูกฝังให้เด็กโตมาแบบวาจาพูดสุภาพอ่อนหวาน
อืม ใช่ใช่
ก็ได้
อืม
ก็ดีแบบก็ดีก็ทำได้ก็ดี
แต่กูเฉย
ก็เฉยๆเหมือนกันห้ายึดมั่นกตัญญู
ๆงง
คือกตัญญูก็ได้แหละแต่โดยส่วนตัวไม่ได้เชื่อในคำว่ากตัญญูขนาดนั้น
กูไม่รู้ว่าอะไรคือคำว่ากตัญญูด้วยซ้ำ คือมันจำกัดความยากเข้าใจไหมคือมันเหมือนกับว่าเรามีผู้ปกครองที่ดีแล้วเราอยากตอบแทนเขานั่นคือความกตัญญูใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าผู้ปกครองเราไม่ได้แบบไม่ได้อยากจะมีเราไม่ได้ดีไม่ได้แบบ
อืม อืม
เขาเป็นคนที่ทำร้ายมาเรามาทั้งชีวิตแล้วเรายังต้องตอบแทนเขาอยู่ด้วยคำว่ากตัญญูอย่างนั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าไอเดียของคำว่ากตัญญูคือมึงต้องตอบแทน ผู้ปกครองของมึงไม่ว่าอย่างไรก็ตามใช่ใช่เพราะไอเดียของคำว่ากตัญญูมันคือแบบนั้นไงกูถึงไม่ซื้อคำว่ากตัญญูไงกูรู้สึกว่าแบบ
มันค้ำคอถึงแม้ว่าเขาจะแบบ เออ
คนเรามันต้องรู้สึก ได้ด้วยตัวเองว่าอยากทำให้ไม่ใช่มีใครมาบอกว่าอยากทำให้เหมือนแบบถ้าเราทำอะไรผิดอะเราต้องรู้สึกเองว่าเราอยากขอโทษไม่ใช่มีคนมาบอกว่าเราขอโทษแบบให้เราขอโทษแล้ว
ใช่ใช่
เพราะถ้าอย่างนั้นอะคำขอโทษของเราอะมันก็ไม่จริงอะ
อืม
เออมันก็เหมือนกันเราต้องรู้สึกเองอะเพราะงั้นพ่อแม่ก็ต้องทำให้เด็กรู้สึกว่า เฮ้ย แบบเด็กอยากตอบแทนพ่อแม่ด้วยเหมือนกันถ้าพ่อแม่คาดหวังความกตัญญูจากลูก
ใช่ แต่คำว่ากตัญญูบอกได้เลยว่ามันมาจากรากฐานของประเทศที่ไม่มีความเขาเรียกไงไม่มีสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุ
อืม เพราะว่าถ้ามันมีมันก็แบบพ่อแม่ก็ไม่ต้องมาคาดหวังอะไรกับลูกอะ
ใช่
มันก็ควรจะแบบ อะไร หกเป็นผู้รู้รักการงานอันนี้มันแยกมันเราว่ามันแยกกันเป็นผู้รู้ก็คือแบบขยันเรียนแหละเราว่า
อืม
ส่วนรักการงานก็คือก็แบบขยันก็มันคือต้องการให้ไปขยันเลยมั้ง ก็ได้อันนี้ถือว่าโอเคอะ
อืม
เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน กูว่าอันเนี้ยแม่งเป็นคนละข้อกัน
มัน เออ
ศึกษาให้เชี่ยวชาญอันนึงมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านมาอีกอันนึงมึง
อืม แต่
ศึกษาให้เชี่ยวชาญไม่หกกับเจ็ดอะมันเป็นเหมือนแบบมันสุนๆนะ
อืมไม่แต่ว่าพูดได้ไหมว่า อีมานะบักบั่นไม่เกียจไม่ค้านเนี่ยแล้วแต่คน
มันไม่เพราะว่าแบบ
มันบังคับกันไม่ได้
โครงสร้างของสังคมอะบางทีมันก็ทำให้คนขยันไปยังไงมันก็ไม่โตอะ
ใช่ใช่
ในขณะเดียวกันบางคนก็คือแบบสามารถเกียจคร้านได้เพราะว่า ยังไงกูก็มีเงิน
อืม
นึกออกปะแปดรู้จักออมประหยัด ก็ได้แหละ ก็ได้แหละ ก็ได้แหละเก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนาทำไมนี้ยาวจัง
มันเป็นเพลงไงมึงมันต้องการให้มันแบบ
ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา ก็ซื่อสัตย์แหละก็ซื่อสัตย์แล้วก็มีน้ำใจนักกีฬาก็คือแฟร์
อืม
ก็ได้อะได้อย่ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษาเด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญสมบัติชาติคืออะไรกัน กูรู้สึกว่า10ทำตนให้เป็นประโยชน์อะ
อืม
ได้
อืม
แต่รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษาสมบัติชาติคืออะไร
กูก็
อะไร define in the สมบัติชาติ
กูรู้สึกว่าหลังๆมากูเริ่มไม่คิดเยอะละเพราะว่ามันเริ่มกลายเป็นแบบเหมือนคำสร้อยให้เพลงมันต่อกันเฉยๆอะ
<laughs>
กูไม่เข้าใจเลย
ไอ้สัตว์เอ้ยแต่ก็เอ้ยเอาจริงๆมันก็มีอันที่เราแบบโอ้เห็นด้วยอยู่บ้างนะอ่ะมาดูกันว่าถ้าของเรา10ข้อเด็กดีของเรามีอะไรบ้างอ่ะเชิญมึงก่อนเลย
อืม วิ
หรือให้กูก่อน
กูก่อนก็ได้
เพราะมึงกลัวซ้ำกู
เออกูกดดัน <chuckles> ไม่คืออย่างแรก ที่อยากจะให้ เด็กทุกคนนั้นมีก็คือความรับผิดชอบในตนเอง
<laughs> อืม
คือมันเป็นเรื่องของความแบบไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเอาจริงๆแล้วอะ
อืม อืม
การมีความรับผิดชอบในตัวเองเนี่ยไม่ได้ คือมันไม่ได้หมายถึงว่า ยูจะต้องไปรับผิดชอบสิ่งต่างๆขนาดนั้นแบบ แบบเขาเรียกว่าไง external ความรับผิดชอบเนี้ยไม่ใช่ แต่อยากให้รับผิดชอบในตนเองหมายความว่าเวลาที่เราทำอะไรลงไปก็ต้องรับผิดชอบผลของการกระทำนั้นมาให้ได้ไม่ว่ามันจะถูกหรือมันจะผิดมันจะเป็นเรื่องดีหรือมันไม่ดีแต่ว่ามันต้องแบบยูต้อง
อื ม
own it อะ
อืม
คือไม่
ถามว่าซ้ำไหม
ซ้ำแน่ๆเลย ไม่แต่ว่าคือเมื่อไม่นานมาเนี้ย
<laughs> อ่า
เห็น ว่าแบบมีการโต้เถียงกันของมันเป็น community ต่างชาตินั่นแหละ
อืม
คือแบบเขาก็แบบเถียงเถียงเถียงกันเงี้ยแล้วก็ พอ ถึงจุดหนึ่งก็มีเด็กคนหนึ่งที่แบบว่า feel แบบ เถียงต่อไม่ได้คือเถียงแพ้ไปแล้วอะแล้วก็บอกว่าเนี่ย
อืม
you อายุเท่าไหร่ทำไมถึงมาเถียงกับเด็กอายุ12
<chuckles>
ไม่คือถ้า if you want to jump into this like argument and you doesn't act like a kid, you're gonna get deal, you're gonna get a whoop ass.
เออ <laughs> มึงใจเย็นๆมึงไปเถียงกับอีเด็กอายุ12มึงคือคนนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กูไม่ใช่กู แบบ
<laughs>
but like you have to own it.
มึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆใจเย็นๆมึงตอนนี้คนดูเข้าใจแล้วว่ามึงอ่ะคือคนนั้นที่ไปเถียงกับเด็กอายุ12
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าแต่คือก็แบบเป็นคนที่ ขี้เสือกแล้วตามอ่านจนโมโหอย่างนี้ดีกว่า
มึงใจ
คือแบบคือถ้าเกิดว่า
กูแก้อ่ะเดี๋ยวกูแก้ข้อที่ซ้ำเป็นอย่างใหม่ได้เออเดี๋ยวกูแก้เลยกูแก้ให้เพื่อมึงโดยเฉพาะ
แต่ <laughs>
งั้นสลับกันได้ของกูไม่คล้องจองละ
เออ
อ่าเลย
แต่ว่าเออนั่นแหละคือเนี่ยก็จะคิดคือจะมีความคิดอย่างนี้ว่าแบบเออในเมื่อถ้าเกิดว่า อยู่มาทำตัวให้เขาเรียกว่าไงอะ ไม่ได้ทำตัวให้แบบคนอื่น รู้สึกว่าเธอกำลังแบบเป็นเด็กอยู่หรือว่าเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเรื่องที่แบบมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แล้วจะมาอ้างว่าแบบฉันเป็นเด็กมันไม่ได้ดังนั้นหนึ่งเลยมีความรับผิดชอบต่อตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดการกระทำหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เด็กบางคนที่แบบวิ่งวิ่งวิ่งชนนู่นนั่นนี่แล้วแบบล้มร้องไห้แง่แม่เดินมาตีตู้ตีโต๊ะตีเตียงนี่แน่ทำลูกฉันทำไม
อืม <laughs>
งงอันเนี้ยงงคือเด็กควรจะ
นี่แน่
เออเด็กควรจะเราควรให้เด็กรู้ว่าเนี่ยเพราะว่าวิ่งเพราะว่าวิ่งแบบเนี้ยถึงได้ชนถึงได้เจ็บ
มันคือความผิดของมึง อ่า
นี่คือหนึ่งนี่คือความหมายของแบบการรับผิดชอบตัวเองที่กูรู้สึกมันรวมถึงการแบบว่าการไม่ทำการบ้านแล้วแบบเช้าวันต่อมาโดนด่าแบบหน้าเสาธงอย่างเงี้ยนี่คือก็คือการกระทำของตัวเอง
อืมอืม
มันไม่มีใครที่จะมารับผิดชอบมาแชร์ความรับผิดชอบนี้ด้วยกันได้ถึงแม้ว่าตอนเด็กๆพ่อแม่จะมาแชร์ความรับผิดชอบของเราก็ตามแต่เราก็ต้องอยู่กับตัวเราเองไปทั้งชีวิตดังนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญมากๆคือการรับผิดชอบในตัวเอง
อืม อืม อ่ะจริงๆอ่ะของกูที่กูเขียนไว้ที่ซ้ำอ่ะก็คือ ไอเดียเหมือนกันเลยแต่กูใช้ว่าใส่ใจใส่ใจในตัวเอง
อืม อืม
คือเหมือนแบบ กูรู้สึกว่านะ มันแบบมันไม่มี balance ของ เด็กแม่งโตมาแบบไม่มี balance อะ
อืม
คือ เด็กบางคนอะจะโตมาแบบเห็นแต่ตัวเองมากเกินไปแต่เด็กบางคนอะจะถูกโตมาโดยที่แบบ
อืม
ต้องแบบเห็นแก่คนอื่นจนสุดท้ายมันเป็นการเอาเปรียบตัวเองอะ
ใช่ใช่อันนี้เห็น
มันก็รู้สึกว่าแบบมันต้องหา balance ในการให้ตัวเองได้มีพื้นที่ของตัวเอง บ้างเด็กมันควรมีพื้นที่แบบให้กับตัวเองอะ
อืม
เออก็ส่วนข้อที่กูเปลี่ยนเพราะมึงเมื่อกี้ก็คือมีสติในการเสพโซเชียล
อืม
<laughs> มีเถอะอีดอก มีก็คือ ดูตัวอย่างที่ไม่ดีจากเมื่อกี้ได้ก็คือมันเสือกได้เว้ยแต่ว่าเราอย่าเอาแบบเราอย่าเอามันมากระทบจิตใจเรามากเกินไปเพราะไม่งั้นเราจะเหมือนแบบคือ เข้าใจว่าความแบบ ความ toxic ในอินเทอร์เน็ตอะ
อืม
เสพพอประมาณมันสนุกเว้ยมันแบบ
ใช่
don't you know that you're toxic อะ
ไม่แต่บอกก่อนว่าอันนี้ก็ไม่ได้ว่าเอาเก็บมาเป็นแบบเรื่องของตัวเองขนาดนั้นนะแต่ว่า
อาจจะแบบนึกถึงแล้วมันใจขึ้น
มันเพื่อ มันเพื่ออรรถรส
<laughs> มันคือการ acting ทุกคน
มันคือเพื่ออรรถรส
ทั้งหมดมันก็คือ acting ทั้งนั้นแหละ
ถูก
คิดว่าเราจริงกันแค่ไหนกันเชียว
ถ้าอยู่ในช่องเนี่ยเอาจริงๆไหมแบบเรื่องถ้าเป็นเรื่องจริงนะคือถ่ายเสร็จอะก็คือก็แบบโค้งให้กันแล้วก็แบบว่าขอบคุณค่ะที่มาถ่ายงานไม่ได้สนิทกัน
ไม่อย่างนี้เลย ดูนะ กดสมมตินะกดไปกล้องปุ๊บไปละไป
อืมก็แบบขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อย่างนี้เลยไม่แบบไม่ยุ่งกันเลย
ใช่ที่แบบคุยกันว่าแบบมีอดีตที่แบบ
ก็คือไม่จริง
อดีตร่วมกันมาก็คือเขียนบท
อืม
ทุกอย่างคือบทที่ถูกเขียนมา
ใช่ๆอีพลอยที่แบบเคยมองนี่ก็จ้างเอานะ
ใช่จ้างมา ดูสลิปค่าตัวไหม ชมพู่ไม่มีตัวตนอยู่จริงนะเป็น AI เป็นแบบมโนภาพที่แบบเฮ้ยมึง
ใช่ชมพู่คือ
เราต้องมีเพื่อนเพิ่มว่ะเดี๋ยวแบบเรื่องราวของเราจะสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆคือแบบถ้าเกิดว่ามีเพื่อน3คนนะมันจะมี2คนเนี่ยที่
ปลอมทั้งนั้นแหละ
character มันค่อนข้างจะซ้ำกัน
มันต้องแบบ
ก็เลยต้องมีอีกคนนึงเข้ามา balance
มีตัวนึงมาแบบเป็นตัวตัดจบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อืมๆ
เดี๋ยวคนเชื่อกันเนี่ย
<laughs>
มีสติในการเสพสื่อเห็นไหมมีสติในการเสพโซเชียล คือมันก็แบบ self explanatory อยู่แล้วอ่ะเนี่ยก็คือแบบ มีสติอ่ะแบบ
อืม
ก็คือเรา จะไม่บอกว่าห้ามแบบห้ามเสือกห้ามอะไรเพราะว่ามันสนุกเว้ยเข้าใจ
ใช่
แต่เราต้องแบบรู้ limit แล้วแบบถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยเราเครียดเราอะไรก็หยุดซะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืม
อย่าเอาตัวเองลงไปร่วมมากถ้ามันไม่ได้กระทบตัวเองขนาดนั้นมันเหนื่อย
อืม ไปข้อต่อไปข้อ2สำหรับฉันคือจงมี empathy ให้กับทุกคน
อ่า
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เราเกลียดก็ตาม
อ่าอ่า
จงมี empathy ให้เขา มันเป็นผลดีกับตัวเองอะคือการมี empathy กับคนอื่นมันเท่ากับการมี empathy กับตัวเองด้วยอะ
อืมอืม
คือ ถ้าเรารู้สึกเห็นอกเห็นใจแล้วเราแบบว่าเอาเขาเรียกว่าไงเราพยายามที่จะเห็นอกเห็นใจในแบบ ตัวทุกๆคนถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนที่เราไม่ได้ชอบหน้าก็ตามอะมันจะทำให้เราให้อภัยตัวเองได้ง่ายขึ้น
มันทำให้เราปล่อยวางได้ด้วยบางทีแบบอุ้ยทำไมทำอย่างนี้ใส่ทำไมทำอย่างนี้กับเราวะแต่พอเราคิดว่าอ๋อก็แบบเขาก็คงเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ เขา ใช่
ก็แบบ ขอพูดอย่างหนึ่ง อย่าเบียว
อืม
อันนี้ไม่ได้อยู่ในนั้นด้วยหมายถึงว่าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นฮีโร่ในชีวิตของใครทุกคนเว้ย
ถูก
คือเราเห็นคนนี้ว่าอุ้ยเขาทำไม่ดีอ่ะ ไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองต้องเป็นฮีโร่ในการแบบเราจะต้องเข้าไปบอกเขาว่าเขากำลังทำไม่ดีอยู่เราจะต้องเข้าไปหยุดเขาจะต้องไปเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นถ้ามันเหนื่อยไม่ต้องถ้าเราไม่ได้แคร์เขาขนาดนั้นไม่ต้อง
ถูก
เราไม่ได้แบบเราไม่ได้อยู่ในมาเวลที่เราต้องเป็นฮีโร่
การมี empathy นี้มันต้องรวมกับการมี empathy ให้กับตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบมึงให้ทุกคนแล้วมึงไม่ให้ตัวเองแบบว่า
อืม มึงแบบมึงไม่ใช่พระมหาชนก
เอออย่าไปหาทำแต่ว่าแบบอยากให้เข้าใจว่าแบบบางคนที่เขาทำไม่ดีกับเราแบบเป็นช่วงเวลาขณะสั้นๆก็ให้เข้าใจว่าแบบโอ๊ยเขาอารมณ์ไม่ดีแล้วก็ปล่อยผ่านไป
<laughs> อืม ก็ เขาคือคนไม่ดีคนหนึ่งอ่ะวันหนึ่งที่เขาไปทำแบบนี้กับคนอื่นอ่ะแล้วถ้ามันมีคนที่ทนไม่ไหวอ่ะก็ให้คนนั้นเขาเป็นฮีโร่ใน story ของคนนี้ไป
ใช่แต่
ไม่ต้องเอาตัวเองไปเป็นฮีโร่ของคนอื่นขนาดนั้นเหนื่อย
เราไม่เกี่ยว จงมี empathy ให้ตัวเองด้วยคือถ้าเหนื่อยก็ไม่ต้องแต่ถ้าเกิดว่าเขาแบบเป็นคนที่เราแคร์
เออ ถ้าเขาถ้าเราแคร์เขาเราอยากเห็นเขาเป็นคนที่ดีขึ้นเราก็ค่อยพูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่แต่มันก็ต้องยอมรับว่าถ้าต่อให้เรามี
อืม
empathy กับทุกคนบนโลกใบนี้ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมี empathy กับเรา
อืม
นี่คือเรื่องปกติสามัญดังนั้นปล่อยผ่านมันไปให้ได้อย่างที่บอกสองอย่างนี้ที่มีคู่กันความรับผิดชอบในตัวเองกับ empathy สองอย่างนี้มันต้องคู่กัน
วันนี้มันพูดเยอะเนาะ
เยอะสิห่า
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
กูก็ ไม่กูเลี้ยงหลานมาแล้วแบบว่านี่แหละ
อันข้อที่ก็ถือเป็นข้อที่สี่แล้วเนาะ
อืม
ในของก็คือ ไม่เชื่อผู้ใหญ่
ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อขนาดนั้นแต่ว่าแบบไม่ต้องเชื่อทุกเรื่อง
ก็แบบว่า ถ้าของก็ไม่เชื่อหมายถึงว่าเพราะผู้ใหญ่ไม่ได้ถูกอะหมายถึงว่าเราต้องคิดในสิ่งที่ผู้ใหญ่บอกอะเราต้องตั้งคำถามได้เราต้องแบบทำไมเราต้องทำไมถึงเป็นแบบนี้อะเราคิดตามสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดแล้วเราเป็นคนตัดสินใจเองว่าเราจะเชื่อสิ่งนี้หรือไม่แต่เราไม่ได้เชื่อสิ่งนี้เพราะมันเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดเราต้องพิจารณาด้วยตัวเองว่าเราอยากเชื่อสิ่งนี้หรือไม่อะไรอย่างนี้
อืม อืมใช่
อ่ะต่อเลยกูต้องเร่ง speed ละนาน <laughs> คลิปยาว
สำคัญ
ข้อห้าข้อห้า
ข้อห้าคือเป็นคนมีมารยาท
อ่า
มารยาทเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อสังคมโลกนี้
อืม
มากกว่าที่คิด
อืม
คือโดยเฉพาะสังคมแบบ เขาเรียกว่าไงมารยาทในการใช้พื้นที่สาธารณะพื้นที่ส่วนรวม อย่าแหกปาก อันนี้ได้โปรด คือเข้าใจว่าเด็กแบบบางทีขวบสองขวบมันห้ามไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติของเด็กแต่ถ้าเกิดว่า เริ่มโตขึ้นมาเริ่มพูดจะแบบรู้เรื่องแบบ5 ขวบ7 ขวบอย่างเงี้ยอย่าแหกปากเพราะว่า
อืม
นั่นแหละแม่เธอจะโดนกินหัวเอา
อ่ะมาข้อหกของนะ
อืม
ไม่ขวางโลกเพราะคิดว่ามันเท่
อืม
เด็กทุกคนแม่งจะมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบวัยต่อต้านอะ
จริง
วัยอยากขวางโลกแบบแล้วแบบ ไม่มันแบบบางเราคิดก่อนเราเหมือนเดิมอะเราคิดก่อนว่าเราอยากขวางอันนี้จริงๆหรือไม่
อืม
หรือแค่เราอยากขวางเพราะมันเท่ถ้าเราอยากขวางนี้จริงๆแล้วเรามีเหตุผลจริงๆก็ขวางไปเถอะ
อืม อืม
แต่ถ้าบางอย่างแบบไม่ไม่ขวางไปก่อนอะไรเงี้ยก็ ใช้สติ
มันไม่ได้เท่
ใช้สมองนิดนึง อ่ะ ข้อ7
หยุดการบูลลี่ในโรงเรียน
ซ้ำ <laughs> กูไม่ใช่แค่ในโรงเรียนด้วยกูแบบ
ไม่คือมันก็ต้องทุกที่แหละแต่ว่า
เออ
กูรู้สึกว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดขึ้นในโรงเรียน
อืม
มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างอะมึงแล้วมันไม่ใช่จุดจบคือมันเป็นจุดที่เริ่มต้นทำให้มีการบูลลี่ขึ้นมาแล้วมันไม่ใช่จุดที่จะจบอะ
อืม
คือก็เลยรู้สึกว่า
อืม
นี่แหละมันควรหยุดได้แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องที่เท่ซึ่งบางคนอะ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังบูลลี่อีกคนนึงอยู่ มันก็ต้องแบบเขาเรียกว่าไง มันต้องบอกขอบเขตให้ชัดเจนกันได้แล้วว่าอะไรคือการบูลลี่โดยแท้จริงแล้วก็แบบว่า ทำให้ทุกคน ให้เด็กทุกคนรู้ว่าการบูลลี่เป็นเรื่องที่แย่มาก
อืม
ๆนั่นแหละไอ้เหี้ยนี่กูก็เร่งรัดที่สุดแล้วนะ
งั้นกูก็ต้องเปลี่ยนคิวคิดใหม่อันนึงเลยแล้วกัน
อืม
ไวๆ ก็คือรักธรรมชาติ รู้สึกว่าเด็กคนแบบอยากให้เด็กแบบรู้สึกว่าแบบใส่ใจกับธรรมชาติรอบข้างหรือแบบรักสัตว์ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยคือแบบเข้าใจได้ว่าแบบบางสัตว์มันน่ากลัวอย่างกูก็ยังกลัวงูอยู่แต่ก็รู้สึกว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่ได้อยากกลัวงูอะ
อืม อืม
คือแบบถ้าเราสอนเด็กที่ยังเป็นผ้าขาวอะ
อืม
ให้สามารถรักสัตว์ได้มากที่สุดอะ มันเมื่อเรารักสัตว์แล้วอะเราจะรักคนอื่นด้วยเว้ยเราจะรักคนด้วยอะเอออะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อืม แต่มันก็มีเรื่องของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมปัจจุบันด้วยเนาะ
อืมก็อะไรก็แบบเออแบบว่าแบบให้แบบเห็นความสำคัญของต้นไม้เห็นความสำคัญของน้ำเห็นอะไรแบบเห็นความสำคัญของธรรมชาติเห็นความสำคัญของอากาศอ่ะ
เราจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกกี่ปี อืม ใช่
เอออะไรต่างๆนานา
อืม
อ่ะข้อเก้ามึงใกล้จบแล้วใช่
ข้อเก้าแล้วเหรอโอ้ยไวมาก
ข้อเก้าแล้วจะจบแล้ว
เดี๋ยวก่อนถ้าข้อ เฮียแป๊บนึงนะมึงเฮ้ยเฮียคิดไม่ออกว่ะ
ข้อ10อ่ะของกูได้แล้วข้อ 10ของกูปิดสวยมากถ้ามึงไม่ซ้ำกับกูอีก
เฮ้ยเมื่อกี้ กู แป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้กูคิดออกแล้วมันก็ลืมไปแล้วเว้ย
อุ้ย
ไอ้เฮียเย็ดแม่แป๊บนึง
เร็ว10กูปิดสวยมาก
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเร่งกูนะ เย็ดแค่คือเฮียอะไรวะ
เห็นไหมคนลืมสคริปต์มันก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> เราอุตส่าห์เขียนสคริปต์กันมาอย่างสวยงาม
เฮ้ยมึงอ่ะ มันคือ
กูกลัวซ้ำมาก
ไม่คืออยากให้เด็กรับรู้ถึงเขาเรียกว่าไงสิ่งที่ตนเองชอบไวๆคือแบบค้นหาตัวเองได้ไว
อืม และตอนในช่วงที่ยังค้นหาช่วงที่ยังไม่รู้ก็ไม่ใช่ผิด
ๆใช่
อย่าเร่งตัวเองแต่แค่ว่าแบบให้แบบให้สเปซตัวเองในการค้นหา
มัน คือไม่คือมันจะมีเรื่องของการที่แบบว่าเด็กสมัยเนี้ยคือเรียนตั้งแต่8 โมงเช้าถึง4 โมงครึ่งแล้วหลังจาก4 โมงครึ่งก็ไปเรียนพิเศษต่อโดยที่แบบทุกอย่างมันเป็น academic ไปหมดเลยโดยที่
อืม
ไม่ได้เปิดโอกาสให้แบบไปค้นหาว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไร
อืม
คือกูเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันน่ะ
อืมก็อ่า ปิดปากให้เขาไม่รู้
อืมใช่
ก็ทุกวันนี้คุยกันมันก็ยังบอกว่าก็ยังไม่รู้ว่า กูแบบ กูชอบอะไรกันแน่อะไรเงี้ย
อืมอืมนั่นแหละคือก็อยากให้แบบ มีให้เด็กทุกคนได้มีโอกาสได้แบบไปค้นหาความชอบของตัวเองว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรเราตามหาอะไรเราชอบอะไร
อืม
มันเมื่อหาเจอนะมันจะเป็น หนึ่งในความหมายของการมีชีวิตอะ
และข้อ10ของกูกูบอกเลยว่าสวยงามมากมึงเตรียมปรบมือแบบรัวกองได้เลยยังใจเย็นเลือดกรุ๊ปบีใจเย็นเลือดของเลือดกรุ๊ปโอพูดก่อน
อืม
ข้อ10ก็คือมีจิตใจที่ยอมรับเปิดกว้างหลากหลาย
อืมถูกต้อง
เราต้องแบบ มีจิตใจที่เราแบบเปิดกว้างต่อความหลากหลายต่างๆเว้ยอะไรที่ไม่เหมือนเรา ไม่ใช่สิ่งที่แปลก ทั้งอันนี้แบบเชื้อชาติเพศ อะไรก็ตาม
ศาสนาความเชื่อใดๆ
แบบ รูปร่างหน้าตาอะไรก็ตามอ่ะ การที่มัน แบบมันไม่เหมือนเราอ่ะไม่ได้แปลว่านั่นคือสิ่งที่แปลกประหลาดอ่ะเราต้องยอมรับ เขาแล้วเราก็ต้องไม่แบบเมื่อเรายอมรับแล้วเรามีใจที่เปิดกว้างอ่ะ
อืม
เราก็จะเหมือนยอมรับในตัวเองได้ง่ายขึ้นด้วยถ้าวันหนึ่งเราพบว่าเราไม่ได้เป็นในสิ่งที่เขาบอกว่าเราเป็นซึ่งมันไม่ควรมีการบอกอยู่แล้วว่าคุณเป็นอะไรเด็กมันควรจะได้แบบ explore สิ่งนั้นด้วยตัวเองอยู่แล้วแหละแต่มันเพิ่มไปข้อที่11ได้ไหมล่ะว่าให้เด็กได้ explore ตัวเอง
นี่ไงกูข้อกูไง
นั่นแหละก็ ทั้งหมดนี้ก็คือเด็กดีของเราซึ่ง
10 ข้อ
ไม่รู้ว่าเด็กดีของคุณเป็นยังไงบ้างก็เห็นไหมว่านิยามคำว่าเด็กดีของแต่ละคนมันไม่ได้เหมือนกันเว้ย
ซึ่งเด็กดีของเราอะแตกต่างกับเด็กดีของเขาเยอะเพราะว่าเด็กดีของเขาอะต้องการจะให้เด็ก ค่อนข้างจะอยู่ในกรอบค่อนข้างจะแบบว่า
เมื่อเขาแบบมาด้วยแบบ mindset ว่าเขาต้องการแบบเอาแบบ มึงเตะกล้องไง
โทษโทษโทษ
แผ่นดินไหวเลยอะ
ขอโทษขอโทษ
ไม่เขามาด้วย mindset ว่าเขาต้องการพัฒนาชาตินั่นนู่นนี่อะไรเห็นป่ะแต่เรารู้สึกว่าแบบไม่อะแบบให้แบบเป็นตัวเองที่เวอร์ชันที่ happy กับตัวเองที่สุดอะ
อืม
อยากได้อย่างนี้มากกว่าไม่ใช่แบบตัวเองเวอร์ชันที่ดีที่สุดด้วยนะเพราะมันไม่รู้เว้ยว่า ดีที่สุดคืออะไรแต่แค่แบบเป็นตัวเองเวอร์ชันที่ทุกวันนี้เรา happy กับตัวเองแล้วอะ
อืม
มันก็คงดีแล้วอะ เด็กดีของคุณเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันแล้วมาเป็นเด็กดีที่ Subscribe ด้วยกันจ้า <laughs> แย่มากเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน